ไทรม้า ครับพอดีผมได้เรียนท่านแล้ว แก้อะไรแล้ว
อืมอืม
ตอนเนี้ย process อ่ะมันไม่อยู่ที่ผมนะมันอยู่กับทางบริษัท ซึ่งทางบริษัทอะเขาทำชี้แจงให้กับทาง
อ่า
เบื้องต้นทำทางเทศบาลแล้วก็อีกหน่อยก็คงทำหนังสือเรียนทาง
เอาอย่างนี้คือเอาง่ายๆเลยเพื่อป้องกันชาวบ้านเดือดร้อนเราเวลาแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาในกรณีที่เป็นเฉพาะกิจ
จังหวัด ครับท่าน ได้ครับ
คือส่วนเรื่องอะไรผมเห็นแล้วล่ะเห็นรายงานแล้วว่าทางบริษัทเขาพยายามแก้ไขปัญหาแต่ว่านี่เป็นคำแนะนำนะแบบคนที่อยู่ในพื้นที่ที่แก้ปัญหาจริงเหมือนที่ผมบอกเนี่ย
ครับ ครับ ครับเอา
คุยกันหลายคนแล้วกินคุกลงให้ชาวบ้านเขาช่วยก่อนแค่นั้นเอง
ได้ครับ
ส่วนไอ้ที่จะเป็นกระบวนการขั้นตอนจะนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่ทางบริษัทเราว่าเห็นว่าไปติดต่อประสานงานหมดแล้ว
ได้ครับ ใช่ครับ
ขอเป็นเบื้องต้นอย่างน้อยๆมันเป็นทางโค้ง
ได้ ครับ
ครับ
เห็นสงสารชาวบ้านนะแค่นั้นเอาหินคุกลงเลยปึ้งปึ้งปึ้งตัดอัดให้แน่นแล้วก็วิ่งไปเลยไม่เป็นไร
อันตราย เดี๋ยวเมื่อกี้ประสานอบตมาช่วยบางส่วนนะ
แต่ว่าก็มี
แต่ว่า เรื่องของเรื่องเนี่ย
มันทางโค้งด้วย
คือเราต้องแก้ปัญหาตรงจุดนั้นนะครับ
ตรงนั้นก่อน แก้ไปก่อนแก้ไปก่อนเดี๋ยวมันกลายเป็นเรื่องอื่น
จุดหลักๆเลย นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคือตรงเนี้ยทำแล้วโอเคดีแล้วครับ
ครับครับ
แต่ว่าตรงนั้นน่ะปัญหามันยังเกิดก็คือว่าดิน ที่รถวิ่งมามันยัง ออกมานอกถนนแล้วก็ทำให้หลักๆมันคือทางโค้ง
ครับครับ ครับเข้าใจครับ
ต่อยกันนั่นเองผมให้มันชาวบ้านเขาด้วย
ใช่ครับเพราะว่าทางเรามีการแก้ปัญหาแบบ
อย่างนี้มันทำไม่ได้หรอก
short term long term แน่นอน
ครับครับครับก
คือทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น
็ งั้นเอา short term ก่อนแล้วกัน
short term ก็คือ เร็วๆสุดคือตัวนี้เลย
เออเออเออ
ครับเพราะว่าผมทำสายยางที่ล้างล้ออะไรเรียบร้อยแล้วพอ
เบื้องต้นอย่างนี้ได้ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย
รีเมทตรงนี้ก่อน
เราใช้แบบว่าเป็นสายยางหรือว่า
หัวฉีดแรงดัน
หัวฉีดแรงดันหน่อย
ครับได้ครับ
กรณีที่ว่าออกไปเนี่ยตอนเนี้ยที่แก้ที่อยากจะให้แก้ที่สุดคือด้านหน้านี้เลย
ได้ ได้ครับไวสุดสามารถทำให้ได้ครับเพราะว่าเบื้องต้นเราประสานกับทาง
เนาะ เอาสัก
ผู้ประกอบการและ
ไม่เกินเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ
จะเร่งรัดให้ครับจะกำชับและเร่งรัดให้ครับผมได้
นะ นะ ครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตอนนี้ปัญหามันเกิดฮะเกิดตรงที่ว่าเนี่ยพอฝนตกอย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ดินเลนมันออกไป
ครับเข้าใจครับเข้าใจ
ปัญหาคือพอโดนได้รับอุบัติเหตุแล้ว
ได้ครับ
มันก็ไม่พ้นพวกเรา
ยินดีครับยินดีเพราะว่าเราต้องบูรณาการร่วมกัน
นะครับ อืม
เราต้องช่วยกันแก้ไขเพราะว่า
นะ
เราก็ผมในฐานะที่ว่าเรามา นำรถมาให้บริการประชาชนเราต้องเข้าใจว่าประชาชนภาคส่วนอื่นที่เราต้องดูแลด้วย
ครับ
นะครับเราไม่ดูดายแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือจากเหตุการณ์ทางบริษัทก็ยินดีเพราะว่ามีฝ่าย CSR ที่จะ
โอเคครับก็ฟังแล้วก็สบายใจ
ครับ ยินดีครับท่านปลัด ดีครับ
แต่ว่าขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวไปทำบันทึกข้อตกลงกันกับที่เทศบาลตำบลไทรม้าเอาไว้
ได้ครับ
นะครับว่าเราจะแก้ปัญหาไอ้ short term long term ของเราเนี่ย
ได้
เร็วที่สุดเมื่อไหร่ระยะสั้นเนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาด้านหน้าตรงนี้ก่อน
ได้ครับ ครับ
นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้
ครับ
เราอาจจะต้องหาวิธี ตรงเนี้ย
ครับ
เร่งด่วน
ครับ
คือต้องแก้ปัญหาเพราะวันเนี้ยช่วงนี้ฝนตกตลอด
ครับ ครับรับทราบครับครับ
นะครับ เนาะ
ได้ครับยินดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะประสานกับทางผู้ประกอบการให้มา ที่นี่ด้วย
ได้
ได้ครับและท่านปลัดเดี๋ยวไปที่ด้านนั้นต่อ
ก็เดี๋ยว
ครับได้ครับได้ครับ
นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหาคำตอบให้ประชาชนไม่ได้ว่าจะทำเมื่อไหร่
ได้ ยินดีครับ
เนาะ
ครับโอเค
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
ต้องเห็นใจเขานะแต่ช่วยชาวบ้าน
ครับ ครับเข้าใจ
อย่าไปนู่นล่านู่นนี่บอกไอ้คนขับคนอะไรด้วย
อ๋อ อ๋อพนักงานครับเพราะว่าเมื่อวานผมติดภารกิจคุมอยู่
บอกเขาด้วย บอกเขาด้วยว่าไม่ต้องไปนั้นเขามาดูแลชาวบ้านเขาไม่ได้
ครับ
นะ
ได้
เราต้องอยู่ในซอยนี้อีกนาน แล้วเรามีการขับรถพี่ก็อยู่ในซอย
ให้ปัญหาคือที่อยู่เนี่ยตอนนี้ถูกหน่วงนะครับคือเนื่องจากตอนนี้เรารอเอกสารคือท่านกิติเนี่ยครับเป็นตัวก็คือไวสุดคือพรุ่งนี้เพราะจริงๆตามหลักน่าจะประมาณ4-5 วันคือวันนั้นทางปลัดแล้วเรามีข้อตกลงกัน ป้ายไปดี เดือน ตั้งอย่างนี้แล้วไม่รู้ป้ายหาย อันนี้ไม่เป็นไรแต่คือเราตั้งเติมเพื่อให้
ครับ
เราควรจะตั้งก่อนหน้านี้ไหมคะ
ประชาชนทราบ
ครับ
อะไรครับ
เราควรจะตั้งก่อนหน้านี้ไหม
ใช่ใช่จริงๆผมจะตั้งตรงรั้วท็อป
ต้องตั้ง นั้นต้องซื้อมาเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาได้อ่ะ
ครับ
รีบแก้เลยครับเพราะว่าผม
ได้ครับ
เอาตรงเลยก็คือเราก็เจอปัญหานี้มาเยอะสมมติว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เทศบาลเขาทำมาเสร็จแล้วตอนนี้คุยตรงนะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอมันเป็นของเอกชนเทศบาลก็ทำอะไรไม่ได้เขามองตาปริบปริบปริบว่าชาวบ้านจะอยู่จะเอายังไงแล้วเราเวลาเรามีแผนมันก็จะเหนื่อยการวางแผนการขออนุญาตอะไรต่างๆแต่ว่าปัญหาเฉพาะหน้ามันต้องทำไม่ได้
ต้องครับ ครับ ต้องครับ
มันจะไม่นานแล้ว
ก็
หาเทศบาลช่วยกันบรรเทาทุกข์ ประชาชนก็คือเอา หรืออาจจะเป็นช่วงดึกหรือช่วงเช้าตรู่เงี้ยเพื่อที่ว่า อย่างน้อยเอาขี้เลนออกจากถนนก่อน
ครับเข้าใจ
แต่ว่าตรงหน้าบ้าน ทางบริษัท ต้องระดมคนมาช่วยกันกวาดก่อน นะครับ ถ้าทางบริษัทไม่ดำเนินการตรงนี้
ก็เมื่อวานนี้ท่านก็เรียนแล้วว่า ต้อง แจ้ง ว่าน้ำผ่าน ถูกวันนี้ น้ำผ่าน แล้วพอมาเป็นเลนอันเนี้ยมัน เจอ ตอนนี้จะหยุดผมหมดแล้วครับ ต้องวัน ต้องวัน แต่
ขนาด
ในระยะยาวเราทำเป็นคอนกรีตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าทำคอนกรีตก็คือเราสามารถลดน้ำผมน้ำเพื่อลดในส่วนของผลกระทบ
ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็คือเดี๋ยวน้องท่านผู้บริหารมาก็ไปพบโต๊ะท่านปลัด
ผมไม่ได้นิ่งนอนใจ
เกรดตรงนี้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วได้เอาหินคลุกไม่ใช่หินคลุกฝุ่นนะคลุกเม็ดเล็ก แล้วก็บดอัดก่อนในเบื้องต้น แล้วส่วนจะเทคอนกรีตคุณต้องรีบดำเนินการเป็นขั้นต้นนะคะ พอตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยในระยะยาวที่คุณต้องทำอ่ะมันต้องมีกำหนดเวลาคุณจะทำเสร็จเมื่อไหร่
เนี่ยผมถึงถามว่าพอคุณทำเสร็จปุ๊บมันขี้เลนก็ยังออกมาเหมือนเดิม
งั้นมันจะนี่ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหมก็ยังเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้
ไม่
เดี๋ยวทำ
เราจะทำยังไงต่อ
พี่
ทีละขั้นตอนเดี๋ยวทำ
วิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่าต้องให้ชาวบ้านเห็นว่าเราแก้ก่อนคือถ้าเราไม่ทำชาวบ้านก็ไม่รู้ส่วนไอ้ที่เรายืนปูนเนี่ยเราไม่ได้ติดป้ายเลยว่ามันยังใช้ไม่ได้ชาวบ้านก็ไม่รู้อีกเฮ้ยเทปูนทำไมไม่รถออก
มันต้องรอเซตตัวไงใช่ใช่
มันต้องผมต้องบอกอะเหตุผลอะหนึ่งเวลาเราทำชาวบ้านต้องรู้ว่าเราทำอะไรเราแก้ไขปัญหาไหมถ้าเราทำเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ว่าผ่านตลอดเวลาเขาก็ผ่านนานๆครั้งผมก็เป็นคนอยู่ในซอยนี้เพราะฉะนั้นผมเข้าใจเราทำส่วนนี้เมื่อน้องก็บอกว่าพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้รถออกเราก็ลองใช้วิธีฉีดดู
เดี๋ยวปิดตรงโน้น
ผมอะอยู่ร้านนี้เลย
อ้าว
ใช่เข้าใจ
เห็นมาตั้งแต่แม่งเป็นฝุ่นยันแม่งเละ จนร้องไปไม่รู้กี่รอบ
ที่ทราบ
จนไม่รู้จะทำไปไม่รู้กี่รอบ
ตอนนี้
จนโทรไปบริษัทไม่รู้กี่รอบจนจ้างไปที่เทศบาลไม่รู้กี่รอบผมถึงบอกว่าพอปลัดมากันก็คืออ่ะโอเคทำนี่ไปนะแต่จริงๆมันน่าจะทำนานกว่านี้ไหม เพราะความเดือดร้อนมัน
ผ่านไปแล้ว
ได้งั้นเดี๋ยวเรา
คือเราวันนี้ที่ผ่านมา ถือว่าเราไม่ได้นั้นผมก็
งั้นเรานะตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยว
โอเคก็ถือว่าจบ
วันนี้พรุ่งนี้เขาต้องเก็บให้เรียบร้อยแล้วหยุดทุกลงแล้วก็บดอัดให้แน่นพูดง่ายๆนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเทศบาลเนี่ยจะเรียนท่านนายกให้ท่านนายกเอารถน้ำมาล้างในเบื้องต้นก่อนแล้วส่วนระยะยาวเดี๋ยวต้องตามให้มันจบว่าจะต้องทำยังไง
ล้างให้ ไอ้นี่ออกได้น้องบอกว่าน้องใช้วิธีล้างก็ล้างให้เขาเห็น เดี๋ยวนักข่าวเดี๋ยวพี่นักข่าวเขา
จะล้างยังไงอ่ะฉีดน้ำเหรอ
มีสายยางต่อมาแล้วครับ
ลงไปแล้วเดี๋ยวเขาไปช่วย ทำให้เขาเห็นเลย
แล้วมันมีที่ระบายน้ำไหม
ระบายน้ำ
ไม่ใช่
เดี๋ยวร่องมีร่องครับ
อ๋อเหรอ
มีร่อง
มันต้องเคลียร์ให้จบนะไม่ใช่ล้างเสร็จปั๊บถนนที่เอยไม่ได้นะทางนะ
ได้ครับ
ต้องบริหารจัดการให้มันจบ
ได้ครับ
อันนี้
เพราะตรงนี้มันแฉะมากใช่ใช่แล้วก็หยิบคุกมาลงก่อนแล้วก็บดหน่อยนะแล้วเดี๋ยวไอ้ข้างในกับตรงข้างเนี่ยเดี๋ยวตามติดให้เลย
เนี่ยพอเสร็จแล้วมันจะแก้ปัญหาคือข้างในออกมาข้างนอกเลย
ไม่ได้
เป็นงานหนักใหญ่มากเลย
ข้างในคือคุณต้องบริหารจัดการให้ดีงั้นก็จะมีค่าเท่าเดิมถนนจะเละเหมือนเดิม
ใช่มีค่าเท่าเดิม
เพราะว่าเมื่อเช้านี้เรื่องอีก2 รายแล้วค่ะผัวเมีย
วันนี้ก็ตำรวจปรับไปแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่อะไรต่างนายกต้องมีมาตรการอยู่ ทำตามหน้าที่ไปแต่จะพยายาม ตามติดให้
ค่ะ
เรียก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากพอดีก็สงสารลูกๆที่ว่ามาขึ้นรถเมล์เหมือนกันบางทีแฉะมากก็เลยให้ไปอยู่หน้าร้านเลยบอกมารอตรงนี้ลูกมันแฉะเกินค่ะก็เลยแบบไม่อยู่ก็เห็นใจเขาอยู่เหมือนกันเห็นใจลูกๆที่มาขึ้นรถเมล์เหมือนกัน
จังหวัด เราช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยชาวบ้าน
ค่ะ
ได้ค่ะได้
วันนี้ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะครับว่า มันมีการ รถนะครับรถเมล์นะครับวิ่งออกจากอู่แล้วคราวนี้เศษดินนะครับมันไปทำให้แบบว่าเลอะถนนนะครับก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทางในส่วนของทางที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับร่วมกับเทศบาลตำบลไทรม้าก็เข้ามาตรวจสอบแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่26ครับก็ได้ปรับแก้นะครับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนเนี้ยนะครับก็คือทางอู่เขาก็ได้เทพื้นเทปูนนะครับแล้วก็ได้มีการล้างล้อก่อนที่จะเอารถออกจากอู่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จว่าตอนนี้มันก็ประสบปัญหาเรื่องฝนตกนะครับทุกวันนะครับมันก็ยังมีปัญหาอยู่ก็เลย เข้ามา ตรวจสอบดูความคืบหน้านะครับว่า จะแก้ปัญหา ได้ เรียบร้อยภายในวันไหนก็คือเอาระยะสั้นเอาระยะที่มัน ให้เร็วที่สุดนะครับก็แจ้งกับในส่วนของทาง ผู้จัดการนะครับบริษัทเขาแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะเอาหินคุกมาลงนะครับแล้วก็จะเอาสายยางเนี่ยล้างล้อก่อนออกทุกครั้งนะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องทำบันทึกข้อตกลงกันไว้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาจะต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องกันนะฮะ ครับ
ถ้าขนส่ง